คุณจะใช้คะค่ะไม่ผิดอีกต่อไป ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเบลนะคะ Best Friend Wedding Project ค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมีเทคนิคมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ ที่กำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการใช้คะค่ะหรือเปล่านะคะ บางคนเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าใช้ไม่ถูก เพราะว่าพิมพ์ทีไรเนี่ยก็จะโดนชาวเน็ตมาว่าโดนเพื่อนมาว่าว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องนะคะค่ะแบบนี้มันไม่ถูกต้อง แต่ก็มีคนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังใช้คะค่ะผิดอยู่นะคะ จริงๆเนี่ยปัญหานี้มันก็ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าคุณใช้คะค่ะให้ถูกต้อง ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง มันจะทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เบลนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือก่อนที่คุณจะพิมพ์อะไร หรือว่าเขียนอะไรลงไปนะคะ ให้คุณลองออกเสียงพูดออกมาก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นค่ะเนี่ยก็จะต้องเป็นคอควาย ไม้เอก แล้วก็สระอะนะคะ แต่ถ้าคำที่คุณพูดออกมานั้นเนี่ย มันเป็นคำว่าคะ ก็จะเป็นแค่คอควายกับสระอะเฉยๆ ไม่มีไม้เอก มาออกเสียงสองคำนี้พร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ มีไม้เอก คะ ไม่มีไม้เอก อ่ะ และตอนนี้ลองจินตนาการว่าเรากำลังจะไปคอมเมนต์ให้เพื่อนที่รูปรูปหนึ่งอยู่ สมมุติว่าเราอยากจะพิมพ์คำว่า ยินดีด้วยนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ คะ มีไม้เอกไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิมพ์ไปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คะ ไม่มีไม้เอก อ่ะ ต่อมา สวัสดีค่ะ ง่ายๆ สวัสดีค่ะ มีไม้เอกไหมคะ เสียงค่ะ มีไม้เอกไหม มีไม้เอก เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นสวัสดี แล้วก็คอควาย ไม้เอก สระอะนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆที่เบลอยากจะให้ทุกคนไปลองใช้ แล้วก็เริ่มพิมพ์คะค่ะให้ถูกต้อง ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ อย่างที่บอกไปมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่ว่าถ้าคุณสามารถพิมพ์ภาษาไทยอย่างถูกต้องเนี่ย จะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ในสายอาชีพที่คุณทำอยู่ ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ค่ะ เบลอยากจะบอกเลยนะคะ ส่วนมากเนี่ยมันก็ใช้กันซ้ำไปซ้ำมาแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ว่ายังไงนะคะ อ่ะ มันก็แค่นี้แหละ ก็หัดใช้คำเหล่านี้ให้ชินนะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องในที่สุดค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ มีส่วนช่วยให้คุณ หรือว่าคนที่คุณอยากจะบอกเขาให้พิมพ์คะค่ะให้ถูกต้องเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์ออกไปให้เบลด้วยนะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ